เช็คคอ guitar นะครับ guitar คอตรงเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ พอใช้ไม้บรรทัดทาบลงไปเนี่ย มันจะไม่มี gap ไม่มี space ระหว่างกลางคอ หรือไม่มี space ในช่วงของท้ายคอเลยนะครับ มันจะเรียบไปหมดเลย เนี่ยเรียบแฟลตไปหมดเลย ทั้งๆที่งาน fret เนี่ยไม่ได้ว่าดีนะครับ งาน fret ยังไม่ได้แก้ไขด้วยนะครับ เป็นงาน fret เดิมยังไม่ได้ทำการแก้ไขเลย แต่ถือว่าคอดีนะครับ ลักษณะของคอเนี่ยเขาเรียกว่าลักษณะกายภาพของคอดี แบบนี้สามารถทำต่อได้ง่ายนะครับทำต่อปรับแต่ง tuning ได้ง่ายครับ เดี๋ยวทางช็อปจะทำการจัดการให้นะครับ ซึ่งลักษณะของคอ guitar แบบนี้เนี่ย คอดี fret ดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ สามารถทำงานได้หลากหลาย เรียกค่า action ที่ดีได้นะครับ เกิดจากเรื่องของคอ